โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องเหล็กแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ทางแม่เพิ่นก็ขวัดถ่านอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่า เพิ่นขวัดฮอดจักเทื่อแล้วจนแดดออกมาแล้วเนาะ ป้าฮ้อนแดดใส่กรุ๊บและทางแม่เพิ่นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อแม่ ขวัดจักเทื่อและทานนะ
สามเทื่อ
สามเทื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าได้จักสอบเลย เดี๋ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องยิบเบิดแล้วแต่ละสอบก็ได้ มีแต่เก็บใหม่เนาะ ป้าตัว กำลังแดดแดดเลยตอนนี้ป้าสิบสองโมงมันเลยเท่าไหร่นี่ ป้าหนึ่งโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลาก็ไวไว ป้าไปเก็บถ่านซอยแม่เพิ่นก่อนบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงก็ท่านได้กินยังเก็บถ่านอยู่
ว่าจะตำหุ่งหุ่งมาแล้วบ่
เอามาแล้วอันเฮาผักแล้วเลย
ตักกินบ่
เป็นตะกินอยู่เห็นว่าก็ได้ แต่มันอัน <laughs> มันอยากตอนใหญ่ <laughs> ผ้าอันผ้าแม่เฒ่าก็นักๆเนาะ แบบมันบ่อยากเข้าปานใดหั่นเด้แม่ เขาเลยอันผักตอนใหญ่โพดก็เป็นตะกินอยู่ดอกน้องดีเอ้ย มีอยู่บ่แหละอันมักนาวกับ มักลิ่น
บ่มีแล้ว
ป้าขวัดช่องสามเถือกยังบ่เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งหัวมัน ยังอยู่ เวลาขวัดนี่ก็ตักน้ำขึ้นมาโฮดตลอดเกิดภัย เกิดภัยนะเกิดหลายหลาย น้องดีเก็บทานช่วยแม่มานี่ กินน้ำก่อนเนาะ โอ้ย เมื่อกี้นี้จะไปบีบน้ำบ่คิดว่าเจ้าเมื่อกินข้าวซะดอก
มีน้ำมันไปปุ่น
ทางหัวมันเป็นก้อนใหญ่แน่บัดนี้ แต่บิดอันทางกลางมันเลย ก้อนน้อยๆอยากมันหมุนแน่ ทางหัวก็เริ่มก้อนใหญ่แล้ว จักสอบเลยนะเบิ่งกันเด้อนี่ ที่ขวัญเมื่อวานนี่ก็หาสอบเนาะได้ขายสอบหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบสอบแล้ว
พอสิบเลย
แล้วก็มันกับบ่ใหม่หลายนำ ส่วนมันเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องคโลคเลอยู่ ฐานมันสูง
พวงสูงโพด
ใส่ ขู่สิเก็บถ่านก็บ่มีซ้ำบาดนี้
นี่เอากระถางเขาหันเด้
กระทางใส่
โอ้โหย ดูแลกูช่องเขา
เด็ดๆเลยเก็บกันเลย แดดแห้งขนาด เจ้าก็จนใส่กรุ๊บ เฮาผัดบ่มีอันหมวกใส่ซ้ำ
เด้ไปเอากุ๊กไปจำบัดนั่นเลย นั่นก็กุ๊ก โอเคใช้แล้ว
อ่าผู้ สอบก็มันเปียกว่าแม่คือตากอันนี้นะ ตากคะโลคะเลอยู่
ให้หมดออก
หมดลาย
งับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเด้ ก้อนใหญ่แน่บัดนี้ผู้ ฐานก็ได้ ตะบิดอัน ขวัดต้นตะบิดอันบ่ต้นที่สองบ่หรือแนวใดวะอัน มันก็อยากหมุนแน่เพราะว่าฐานทางกลางมัน ไฟมันแห้ง ย่านพี่ช้างเดี๋ยวนี้ ผมแล้วบาทนี้ เป็นเอานี่เนาะ <laughs> คือห่มแหละบาทนี้ อ่าตัวคึมแล้วบาดนี้ คือเป็นอันนั่นนี่เนาะบาดนี้ บดบดมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดน้อยเดียวเนาะ
คือทันแล้วมันยังวิ่งไปหาเที่ยวเขา
ผู้ เก็บถ่านก่อนเอากรุ๊ปมาเลยพี่น้องเอ้ยแดดมาอีกแล้ว มันบดอันน้อยเดียวเนาะ บัดนี้แห้งบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาซ้ำ แม่เก็บไปเก็บมาคนสิเบิดแหละ โอ้ย
เราขวดใหม่อีก
แม่นขวัดไม้อีกบัดนี้ อ๋อ โอ้ยใครบอก
ทำไมชอบล่ะ
ทำนี้นี่ว่าผักแล้วลี่ผักไว้แล้วจะจะกินอยู่บ่ <laughs> ตอนมันใหญ่
ตีด้วยค่ะ
มาหุ้งเลย
ตีด้วยค่ะเมื่อไร
ฮะ
ตีเมื่อไร
ออกไปนอกคนวะ แต่บิดว่าตั้มแม่เฮ้ยตั้มแม่ คนเลยอ่ะให้เขาผักเขาก็เลยผักค่ะ คนว่าไปนอกคนเด้อวะ ไปสิได้ดอก กินแล้วแล้ว แล้วนี้แหละ เมื่อตำมะฮุงกินข้าวเนาะแม่เนาะ แล้วจึงมาขวัดอีกตอนแรง มันแดดเลยดิ อยากฮ้อนๆอยู่หน่อยหนึ่ง คือสิเปิดไฟดอก
ทางมือชมใช่กับบ่มี
ฮะ
มาชมใช่กับบ่มี
คือว่าไม่เฒ่าเนี่ยมันมะนาวยังอยู่
นับเช้านี่เพิ่นเลย
ยัง ไปกินตำหูกับลาบเท่าก็ได้ ต้องตักไปให้เด็กน้อยแหละ หลายเติบยังยังไปหลาย
อย่า
ยังหัวมันหน่อยหนึ่งยังฝาดบูเบิดใช่ไหมพี่น้อง ตัวไหนก็แล้วดอกติยังอันนั้นหน่อยหนึ่ง เศร้าเมื่อยก่อน ตอนเที่ยงตอนนี้ก็หนึ่งโมงเลยดิ บ่อยากข่าวบ้า กินกาแฟนมหรืออิ่มกาแฟนมบ่
ไปกินหอดเท่า คือ
น้องดีได้บ่อยากข่าวบ่ดี อยาก อยากจะไม่เก็บทานช่วยกันเนี่ยจึงแล้วไวๆนี่ มันแดดเพิ่นบ่มีอันหมวกใส่เพิ่น <laughs> คือมึนแขนมึนขาเนาะบาด บ่มีตังนั่ง ยังอุ่นๆอยู่ กาบมันเอาอยู่บ่แม่ โอ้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  บัดนี้ยังแดด มาใส่เสื้อแขนยาว
บ่เห็นหน้าเลย
ฮะ
บ่เห็นหน้า
โอ้ยบัดนี้ก็สิไว้เห็นหน้าใช่บ่
บ่
โอ้ย เขาก็บ่เอาดอกตัวมันเป็นอันนั้นก็ไว้เห็นหน้า หนาวอยากมีปานใดเนาะ ถ่านนี้เจ้ามานอนเผาจะคืนกว่าแม่
ลองสามคืน
เออ สองสามคืนหนึ่งใหม่เบิกไวๆหนึ่งผมมีพี่น้องเบิดแหละ <laughs>
อันนาเขาบ่มี
เรียบร้อย เก็บแล้วเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่งิบเลยแต่หนามันก็บ่ค่อยมี จะสิได้จะสิได้งิบจักสอบ ได้จักสอบก็แม่
สองสอบ
อ่าโดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เราเราไปถึง
เก็บเรียบร้อยบาดนี้ ยังกระจุยอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ทั้งหัวมัน ได้สองสอบ ใส่หนา หนาก็เป็นแบบนี้แหละ มันบ่ค่อยงามปานใด อีกสอบที่สามบ่เต็มซ้ำ ถ้าใส่อีกบัดขวัดอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่เลย นี่นี้ก็ได้
ปาดโต สบายดีน้องดี
ไม่ดี
หนังเห็นยังอันนั้นนะ สิงิบบัดนี้ สองสอบหนึ่งดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งิบแล้วก็สิไปกินข้าวพักผ่อนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่แล้วก็ มาขวัดใหม่ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องใจคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี